ชาวไทยครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทย แล้วก็พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับสายสุนีชนะนะครับนักกีฬาฟันดาบ พาราลิมปิกของไทยนะครับที่ นำความสุขมาให้กับคนไทยคือได้รับเหรียญทองแดงนะครับวันนี้ก็ทยอยกลับมา ซึ่งมาอยู่โครงการแซนด์บ็อกซ์ที่จังหวัดภูเก็ต สิบสี่ วันนะครับเป็นการ กักตัวนะครับหลังจากที่เราเดินทาง มาจากญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสายสุนีที่ทำให้คนไทยมีความสุขมีรอยยิ้มนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทย ส่งกำลังใจ ไปเชียร์รับนักกีฬาพาราลิมปิกที่แข่งที่ญี่ปุ่นณขณะนี้นะครับยังทำการแข่งขันอยู่หลายรายการนะครับและผมเชื่อว่า แรงใจของพี่น้องคนไทยที่ส่งไปถึง นักกีฬาพาราลิมปิกที่ญี่ปุ่นนะครับ ท่านเขาคงรู้รู้สึกได้และวันนี้ก็ ประเทศไทยได้เหรียญ กีฬามาหลายเหรียญแล้วครับหลังจากนี้ไปวันที่หกนักกีฬาทุกท่าน ที่ทำการแข่งขันเสร็จก็จะกลับมาที่จังหวัดภูเก็ตอยากจะเชิญชวนคนไทยและคนภูเก็ตมาให้การต้อนรับนะครับต้องขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนจริงๆนะครับวันนี้สายสุนีบอกว่ารู้สึกอบอุ่นนะครับตั้งแต่ลงเครื่องมานะครับก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ เซอร์ไพรส์นิดหน่อยว่า คนมารับเยอะขนาดนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณ บรรยากาศ ภายในสนามบินภูเก็ตนะครับที่ให้ความต้อนรับ ทางสายสุนีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแทนสายสุนีนะครับว่าคนไทยเนี่ยครับ ให้ความสำคัญกับกีฬาโดยเฉพาะรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์นะครับและภายใต้การนำของท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านให้ความสำคัญด้านการกีฬามาโดยตลอดครับขอบคุณมากครับ